สวัสดีครับน้องๆ โอเค มา วันนี้ก็มาพบกับพี่แดนนะ โอเค พี่ก็เร่งทำให้แล้วน้องๆ หลายคนใกล้สอบกันแล้วใช่ไหมน้องๆ หลายคนกำลังรอคลิปนี้อยู่นะครับ โอเค ก็ใกล้สอบแล้วครับ อยากสอบติดหมอเภสัชนะครับ จะทันไหม แล้วเราจะทำยังไงนะครับ โอเค พี่ได้เอ่อทำคอร์สขึ้นมาใหม่อันนึงนะครับ ก็คือเป็นคอร์ส ER นะน้องๆสำหรับเร่งรีบแล้วก็เพิ่มโอกาสสอบติดให้กับน้องๆนะครับ จริงๆก็คือพี่ประยุกต์มาจากโครงการป้าน้องเป็นหมอเภสัชแหละแต่ว่าจะใส่คอร์สให้มันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะอ่ะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึง ER คืออะไร ER เนี่ยในทางการแพทย์ก็คือย่อมาจากคำว่า emergency นะครับที่แปลว่าฉุกเฉิน เวลาน้องไปหาโรงพยาบาลน้องก็อะไรแผนก ER ก็คือแบบว่าผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับประมาณนั้นอ่ะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็น้องๆก็ฉุกเฉินเลยใช่ไหมใกล้สอบแล้วใช่ไหมครับโอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนมันจะมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับก็คือเวลาที่จำกัดนั้นก็คือเราให้เราเก็บตัวที่ง่ายก่อนนะครับก็คือเก็บตัวที่ทำคะแนนได้ง่ายๆก่อนโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าน้องๆครับใครอ่านไม่ทันยกมือขึ้น พี่รู้ว่ายกกันเพียบเลยนะอ่ะเราจะต้องมาดูก่อนว่าไอ้ตัวข้อสอบเนี่ยมันสอบยังไงนะน้องๆนะก็มันจะไม่ต้องมี เจ็ด ตัวใช่ไหมครับในเรื่องของ A-level โอเคพี่อยากให้น้องสังเกตดูว่าทุกตัวเนี่ยมันสอบแค่ เก้าสิบ นาทีหมายความว่าเขาให้เวลาน้องแค่ เก้าสิบ นาทีนั่นหมายความว่า มี เจ็ด วิชาให้น้องรออ่านเวลาสอบก็น้อยนิด เก้าสิบ นาทีต่อวิชาครับบอกเลยว่าถ้าไม่ทำโจทย์ไม่ฝึกโจทย์พี่บอกเลยว่าไม่น่ารอดน้องๆจริงๆโอเคนะดังนั้นเราจะต้องฝึกทำโจทย์นะครับโอเคนะปัญหาเนี่ยพี่รู้เลยว่าน้องๆหลายคนติดตรงนี้เนี่ย เนื้อหาไม่จบเริ่มโจทย์ก็เริ่มไม่ได้สักทีนะครับโอเคแล้วเราจะทำยังไงดีโอเคปกติเนี่ยพี่ที่อ่าคลิปที่แล้วที่พี่แนะนำก็คือให้น้องหาสรุปมาอ่านใช่ไหมครับแต่ก็มีน้องบางคนที่บอกว่า อ่านสรุปแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องหรือบางทีก็คือเนื้อหาที่สรุปเนี่ยมันไม่ได้กระชับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจับประเด็นตรงไหนนะครับโอเคนะโอเคพี่ก็เลยจะต้องเออเดี๋ยวพี่มาแก้ปัญหาตรงนี้ให้น้องๆแล้วกันนะครับโอเค อ่ะมาขอเริ่มก่อนเลยเอาจากที่น้องๆจะต้องเจอก่อนเลยนะครับโอเคตอนนี้มันจะมกราแล้ว หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะน้องๆหนึ่งกล่องก็คือหนึ่งสัปดาห์นะครับประมาณนั้นโอเคนะเราจะสอบวันที่สิบแปด สิบเก้า มีนานะโอเคนั่นหมายความว่าเหลืออีกกี่สัปดาห์เนี่ย ไม่เยอะแล้วถูกไหมโอเคนะแต่ก็ยังทันอยู่นะยังทันอยู่นะครับโอเคนะถ้าวางแผนตามที่พี่บอกนะแล้วก็เอาไปประยุกต์ ประยุกต์ใช้กับวิธีของน้องอ่ะน่าจะทันอยู่โอเคก็มกราใช่ไหมครับอืม พี่บอกเลยว่าตรงเนี้ยต้องโจทย์แล้วนะครับก็คือฝึกโจทย์ตั้งแต่เดือนมีนาก็ทันนะครับโอเคนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่มีคอร์สมีคอร์สเก้าสามัญก็คือดูตามคลิปแล้วก็เรียนรู้ไปได้เลยมันจะประหยัดเวลาน้องๆนะคือมันคุมเวลาได้นั่นเองนะครับโอเคนะตรงนี้ทันโอเคดังนั้นเนี่ยโอเคน้องทำใจสบายๆช่วงนี้เนี่ยพยายามทำไงก็ได้ให้จบเนื้อหาให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็น้องๆหลายคนก็บอกว่ามันก็ไม่จบสักทีอ่ะแล้วก็ลงคอร์สไว้ตั้งเยอะแยะก็ดูไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคนะอ่ะของพี่อ่ะมันจะมีเป็นคอร์สสรุปเนื้อหาสั้นๆนะครับซึ่งใช้เวลาเรียนไม่ถึงสี่สิบห้าวันนะครับ โอเคนะสี่สิบห้าวันนี้คือเรียนแค่วันละประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะแต่ถ้าน้องฟิตฟิตเรียนวันละประมาณประมาณสักเอ่อ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยก็จะหารสองครับก็เหลือประมาณยี่สิบกว่าวันก็จบแล้ว จริงเหรอจริงอ่ะได้ทั้งสี่วิชาเลยนะโอเคนะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเออแล้วถ้าเป็นสถานการณ์เงี้ยเราจะวางแผนยังไงดีนะครับโอเคนะอย่างแรกก่อนเลยน้องๆอย่างแรกเลยก็คือน้องๆอ่านไม่ทันใช่ไหมครับโอเคนะเทคนิคเนี่ยปกติอ่ะพวกน้องๆที่แบบว่าจะใช้เทคนิคนี้กันเยอะนะครับโอเคนะสำหรับน้องที่แบบสอบติดหมอติดเภสัชไปแล้วเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเวลาสอบมหาลัยมันจะสอบไม่ทันนะครับเราก็จะต้องเก็บตัวที่ได้คะแนนง่ายๆก่อนนั่นเองนะครับเพื่อให้เราได้คะแนนมากที่สุดโอเคเหมือนกัน เอนทรานซ์ก็เหมือนกันน้องๆถ้าเราแบบว่า เวลาไม่ทันนะครับให้เก็บตัวที่ทำคะแนนได้ง่ายๆก่อนหรือบทที่ทำคะแนนง่ายๆก่อนนั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวพี่ list มาให้แล้วนะโอเคนะครับแล้วก็ ใช้เวลาอ่านเองเนี่ยปกติน้องๆมีปัญหาเยอะก็คืออ่านเองเรารู้สึกใช้เวลานานนะครับโอเคนะอันนี้พี่แนะนำเลยน้องจะต้องหาพวกสรุปเนื้อหาอ่านนะครับที่มันกระชับกระชับนะหาสรุปดีๆอ่านนะครับหรือว่าจะเป็นพวกหนังสือสรุปอะไรก็ได้นะครับโอเคนะอ่ะซึ่งแน่นอนมันมีน้องทำตามที่พี่แนะนำแล้วก็คืออันเนี้ย หาสรุปอ่านแล้วพี่แล้วก็เจอปัญหาที่สามนั่นคืออ่านแล้วไม่เข้าใจแล้วพอเจอโจทย์จริงทำไม่ได้โอเคอ่ะอันนี้พี่ว่าอาจจะต้องหาคลิปสอนแล้วครับหรือคลิปติวแล้วแหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยพุ่งเป้ามาที่บอกเออพี่ต้องหาคลิปสอนให้น้องๆแล้วแหละโอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าของพี่เนี่ยมันจะมีโครงการเก่าอันนี้เป็นโครงการเก่าที่พี่เปิดทุกปีนะครับก็คือเป็นโครงการป้าน้องเป็นหมอเภสัชใช่ซึ่งจริงๆอ่าน้องๆที่แบบว่าสอบปีที่แล้วก็คือน่าจะรู้จักโครงการนี้แล้วแหละโอเคนะซึ่งมันจะมียี่สิบคอร์สติวฟรีอยู่ใน YouTube นะครับซึ่งดูท่าทางแล้วเอ่อเนื่องจากเวลาสถานการณ์ตอนนี้ไอ้ตรงนี้มันทันไหมมันก็ยังทันแหละแต่พี่ปรับเป็นอันตรงนี้น้องๆนี่ ปรับเป็นคอร์ส ER ครับ อ่าก็เหมือนกับว่าตามที่จั่วหน้าคลิปเลยก็คือคอร์ส ER คืออะไรคอร์ส ER จะเป็นคอร์สเร่งรีบครับก็คือพี่เอาไอ้โครงการป้าน้องเป็นหมอเภสัชเนี่ยมาปรับประยุกต์แล้วก็ใส่คอร์สให้มันเยอะขึ้นก็คือใส่คอร์สที่มันสำคัญคอร์สที่จะเป็นตัวทำคะแนนให้กับน้องๆมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะก็ง่ายๆเลยทุกอย่างมันจะเป็นเอาง่ายๆเลยพี่สรุปง่ายๆเลยนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นคอร์สวิดีโอครับซึ่งอ่ามันก็จะมีบางส่วนที่อยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็บางส่วนที่น้องจะหาใน YouTube ไม่เจอโอเคนะครับก็คือเป็นคอร์สเรียนพิเศษของพี่อ่ะฮะซึ่งพี่จะแบ่งเป็นทั้งหมดสามเลเวลนะครับก็คือแล้วแต่น้องๆนะจะว่าจะเลือกสมัครแบบไหนนะครับโอเคนะก็จะมีแบบเลเวลหนึ่งเนี่ยก็คือจะมียี่สิบคอร์สโอเคนะยี่สิบคอร์สนี้พี่คัดมาแล้วสำหรับเป็นตัวทำคะแนนจริงๆนะครับก็คือถ้าน้องเก็บไอ้ยี่สิบคอร์สนี้ได้อะพี่มั่นใจเลยว่าคะแนนของน้องเนี่ยน่าจะค่อนข้างดีโอเคนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวบทที่เป็นตัวทำคะแนนโอเคนะครับแต่ถ้าน้องๆที่แบบว่ารู้สึกว่ามันไม่พอใจไม่หนำใจก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้ที่น้องๆลงกันเยอะจะเป็นยี่สิบแปดคอร์สนะครับพี่จะบวกอีกแปดคอร์สที่เป็นตัวทำคะแนนนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้แปดคอร์สที่พี่พูดมาเนี่ยมันก็จะรวมฟิสิกส์ชีวเคมีอะไรพวกนี้นะซึ่ง มันจะเป็นตัวที่อ่านเองใช้เวลานานนะครับแล้วก็อ่านเองต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนานเพราะฉะนั้นก็คือเออพี่ก็ติวเลยนั่นแหละก็คืออยู่ในตรงนี้นะครับอืมซึ่งราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงโอเคนะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสำหรับน้องๆที่แบบว่าขี้เกียจอ่านพืช หมายความว่าไงพืชห้าบทขี้เกียจอ่านเยอะจัง แล้วก็ฟิสิกส์ทั้งหมดก็คือพวกฟิสิกส์ตระกูลไฟฟ้าทั้งหมดเลยแบบน้องๆที่แบบอยากจะทิ้งอะไรเงี้ยหรือว่าน้องๆที่อยากจะเก็บคะแนนฟิสิกส์นะครับก็จะเป็นอยู่ในคอร์สที่สามก็คือเลเวลที่สามนั่นเองเดี๋ยวพี่บอกนะว่ามันต่างกันยังไงนะครับโอเคนะอ่ะเอาง่ายๆเลยก็คือน้องอ่ะเลือกอันใดอันหนึ่งไปนะครับแต่ว่าแนะนำว่าน้องๆอย่างต่ำอย่างต่ำนะอย่างต่ำน้องจะต้องเรียนยี่สิบคอร์สนี้ให้ครบนะโอเคป่ะเออมันยังช่วยให้น้องๆทำคะแนนได้ดีนะสำหรับน้องๆที่อยากว่าอยากจะได้คะแนน แบบว่าเป็นตัวทำคะแนนมากยิ่งขึ้นก็แนะนำคอร์สนี้คอร์สนี้น้องๆจะลงคอร์สยี่สิบแปดเยอะนะครับสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากจะได้ฟิสิกส์คะแนนแรงๆก็นี่ครับแนะนำอันที่สามนะครับประมาณนั้นโอเคก็คือพยายามเก็บไอ้พวกนี้ให้หมดโอเคนะแต่ละคอร์สทั้งหมดนั้นมันจะใช้เวลาเรียนแบบ ใช้เวลาเรียนไม่นานนะครับโอเคนะอย่างเช่นอ่าถ้าเป็นคอร์สแรกเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วันทำไมมันถึง สิบห้าถึงสามสิบ วันนั่นหมายความว่าอย่างช้าที่สุดอะครับสามสิบ วันโอเคนะแต่ถ้าน้องขยันเรียนก็จะใช้เวลาแบบไม่ถึงสามสิบวันอาจจะจบในสิบห้าวันก็ได้นะครับอันนี้ก็คืออย่างช้าสี่สิบห้าวันแต่ว่าถ้าบอกว่าเราขยันเรียนก็จบในยี่สิบสองวันได้เหมือนกันเดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันจะมีตารางเรียนให้นะครับโอเคนะสรุปคอร์ส ER ก็คือคอร์สที่แบบว่ามันเป็นคลิปเรียนบวกกับมีตารางให้เสร็จสรรพนะครับโอเคนะ เพราะฉะนั้นน้องจะต้องรีบจบไอ้ตรงนี้ให้ถึงก่อนคือบอกว่าปลายเดือนกุมภาถูกไหม ก่อนขึ้นต้นมีนาโอเคพยายามทันนะโอเคนะทำมันก็ได้แบบรีบจบไอ้ตรงนี้ให้ให้ให้หมดก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือตะลุยโจทย์ครับโอเคนะก็คือเก้าสามัญของพี่เนี่ยหกสี่เสร็จแล้วหกห้ากำลังเกือบเกือบจะเกือบเกือบจะเสร็จนะครับกำลังจะทำอยู่ก่อนเดือนมีนาน่าจะทันอยู่นะครับก็คือจริงๆอ่ะไอ้ตรงนี้มันใช้เวลาเรียนประมาณสัก สามวันสามวัน สามวันจริงๆสองอันรวมกันนะสามวันได้อยู่แล้วถ้าขยันหน่อยนะแต่ถ้าสบายๆก็ประมาณหกวันนะครับประมาณนี้กำลังดีโอเคนะคือแบบว่าเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้เทคนิคไปเอาละมาอันนี้คือตารางเรียนของเรานะครับ เดี๋ยวพี่ขออธิบายนิดนึงนะโอ้โหเป็นไงสวยงาม อ่ะเวลาน้องลงเรียนหรือว่าน้องลงคอร์สนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีพี่มีถ้าน้องจะที่น้องที่สนใจจะสมัครนะครับมันจะมีสมัครทั้งหมดสามแบบก็คือแบบเลเวลหนึ่งแบบเลเวลสองเลเวลหนึ่งคือยี่สิบคอร์สเลเวลสองก็คือยี่สิบแปดคอร์สนะครับแล้วก็เลเวลสามคือสี่สิบสองคอร์สโอเคนะแล้วก็มีแบบฟรีหมายความว่าไงแบบฟรีก็คือน้องจะต้องไปเปิดตามใน YouTube เองอ่ะซึ่งอาจจะไม่มีตารางให้แต่น้องก็สามารถแคปตารางหน้านี้แล้วก็ไปเปิดไล่เรียง ไปไล่เรียนตามได้นะครับแต่ว่าใน ไอ้คอร์สฟรีอ่ะมันจะ มันจะไม่มีตรงนี้น้องๆมันจะไม่มีคอร์สสีๆมันจะมีคอร์สที่เรียนได้คือจะเป็นคอร์สเขียวๆเนี่ยคอร์สฟรีคอร์สฟรีก็คือเขียวๆน้องสามารถเรียนได้ครับอันนี้พี่ก็ช่วยน้องค่อนข้างหลายบทอยู่นะเนี่ยเนี่ยเป็นบทที่ทำแต้มทั้งนั้นโอเคนะครับส่วนตัวเลเวลหนึ่งนะครับน้องจะได้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีตัวอย่าง พี ดี เอฟ ของเลเวลหนึ่งให้ดูเลเวลหนึ่งเนี่ยก็คือน้องจะได้เป็นตารางเรียนครับแล้วก็เป็นลิงก์เลยก็คือกดลิงก์ก็คือเรียนได้เลยมันก็จะประหยัดเวลานะครับโอเคนะอืมอ่ะซึ่งแน่นอนว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยน้องๆจะได้ตัวนี้พี่จะแถมตัวนี้ให้ด้วย อ่ะเป็นคอร์สสรุป vocab อังกฤษทั้งหมดนะครับของตัวเก้าสามัญนั่นเองนะครับที่พี่สะสมมาเรื่อยๆนั่นแหละโอเคก็คือสรุปอยู่ในนี้ก็เราเราสี่ชั่วโมงเลยนะคือแบบจุใจคำศัพท์เนี่ยแบบใครไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรก็เนี่ยแหละพี่สรุปให้แล้วนะครับก็มีเทคนิคหลายแบบหลากหลายนะครับไอ้ตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ในเลเวลหนึ่งเนี่ยครับโอเคนะอ่ะต่อมาสิ่งที่จะเจอก็คือในเลเวลสองก็คือสำหรับน้องที่แบบว่าลงแบบยี่สิบแปดคอร์สนะน้องๆจะได้ลิงก์เรียนก็คือจะได้เรียนไอ้ตัวที่มันเป็นสีแดงๆด้วยครับไม่ใช่สีแดงๆสีชมพูโอเคนะส่วนน้องที่ลงเลเวลหนึ่งสีชมพูก็จะไม่มีก็ตรงไหนที่มันไม่มีน้องก็ข้ามเลยครับจริงๆอ่ะไปเรียนไอ้ตัวเขียวๆให้ครบก่อนเพราะว่าที่สำคัญคือไอ้ตัวเขียวๆน้องต้องเรียนให้ครบโอเคนะส่วนที่เป็นสีชมพูก็คือเป็นตัวเสริมนั่นเองนะครับก็คือทำให้น้องเนี่ยทำคะแนนได้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้โอเคนะครับแล้วก็แน่นอนเลเวลสามจะเป็นตัวสีม่วงๆครับอืมตั้งแต่วันที่สามสิบสองขึ้นไปนะจะเป็นของสีม่วง โอเค อ่าสีม่วงสีม่วงพี่ก็ทำตารางไว้ให้แล้วนะแล้วก็เรียบร้อยเรียนจบก็คือพร้อมลุยโจทย์เลยอ่ะพี่ว่าน่าจะพร้อมเกินสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อ่ะแบบลุยโจทย์ได้เลยประมาณนั้นนะครับโอเคนะซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวันอันนี้คือถ้าเรียนตามตารางนะซึ่งแน่นอนน้องลองดูดิวันเรียนวันละเท่าไหร่เองเนี่ยสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงคือมันเรียนวันละนิดนิดหน่อยหน่อยครับเพื่อออกแบบมาให้น้องๆสามารถเรียนที่โรงเรียนได้ด้วยแล้วก็เรียนที่ตรงนี้ได้จะได้ไม่เหนื่อยมากสำหรับน้องๆที่แบบว่าเวลาเยอะก็คือเอาเลยครับเบิ้ลเลยวันที่หนึ่งก็คือเบิ้ลแม่งสองอัน อย่างนี้เลยก็ได้นะครับมันก็จะจบเร็วก็คือหารครึ่งไงเวลาก็จะหารครึ่งเอาละแน่นอนว่าพอเรียนจบตรงนี้แล้วมันเก็บเนื้อหาอะไรได้บ้างแน่นอนว่าเราคงไม่ได้แบบว่าใส่ตารางสวยๆนะครับเราเรียนเรามีเป้าหมายนะน้องเราเรียนเพื่อเราให้สอบติดนะครับโอเคอะแน่นอนว่าอันนี้คือเป็นเนื้อหาที่น้องจะต้องเรียนใช่ไหมก็คือจะมีคณิตฟิสิกส์ชีวะแล้วก็เคมีโอเคสำหรับน้องๆที่ลงเลเวลหนึ่งไปนะครับลงเลเวลหนึ่งหรือว่าไอ้พวกเอ่อหรืออาจจะเป็นคอร์สฟรีอะไรก็แล้วแต่นะครับ บทที่น้องจะได้เก็บก็คือบทเขียวๆเอ้ยไม่ใช่บทขาวๆเห็นไหมบทขาวๆเนี่ยบทขาวๆคือเก็บบทขาวๆก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยเคมีอินทรีย์กรดเบสเนี่ยมีแต่ตัวแบบตัวโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะเออเนี่ยฟิสิกส์กลศาสตร์พี่ให้น้องหมดเลยอ่ะไอ้พวกนี้คือสามารถเรียนได้ในเลเวลหนึ่งแล้วก็ใน YouTube มันมีอยู่นะครับโอเคนะส่วนถ้าเป็นน้องๆที่แบบว่าลงเลเวลสองนะครับก็คือจะได้อีกแปดคอร์สเพิ่มเติมขึ้นมาเช่นเมทริกเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็พวกยีนโครโมโซมวิวัฒนาการเนี่ยแล้วก็ความหลากหลายระบบสืบพันธุ์เคมีไฟฟ้าเคมีไฟฟ้าออกเยอะนะครับ นะครับแล้วก็เป็นพวกเคมีซีเวอร์ชันสองประมาณนั้นก็คือจะช่วยให้เรียนได้ง่ายยิ่งขึ้นอันนี้เป็นของ สำหรับน้องๆที่แบบว่าลงเป็นแบบเลเวลสองนะส่วนถ้าน้องๆที่ลงเลเวลสามน้องๆก็คือจะได้เพิ่มมาก็คือ ฟิสิกส์ครับสีม่วงๆสังเกตดูสีม่วงๆจากตรงนี้นะได้สีม่วงคือไฟฟ้าทั้งหมดอ่ะน้องๆคือได้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยได้คลื่นแสงเสียงทั้งหมดนะครับ แบบเต็มนะโอเคนะแล้วก็ไอ้พวกการเคลื่อนที่แนวเส้นโค้งแนวเส้นดิ่งก็คือสรุปก็คือฟิสิกส์แม่งได้เกือบหมดแล้วอะเหลือเหลือที่แบบน้องไปตามเก็บเองก็คือพวกฟิสิกส์นิวเคลียร์อะตอมเหลือแบบเหลือเด็กๆอะเหลือแบบไม่ยากมากอะแต่น้องก็คืออะไรได้ของไหลคือได้ได้เกือบหมดทั้งหมดแล้วอะฟิสิกส์ก็คือเก็บเกือบหมดแล้วประมาณนั้นอือฮึแล้วแน่นอนว่ามันก็จะได้พืชห้าบทด้วยครับประหยัดเวลาอ่านเองเพราะว่าพี่จี้ตรงที่ออกข้อสอบเยอะให้แล้วในคอร์สนะครับประมาณนี้อ่ะอันนี้คือเนื้อหาของคอร์สนะซึ่งแน่นอนว่าในคอร์สเนี่ยของพี่จะเป็นเนื้อหาแบบสรุปใจความสำคัญไปแล้วนะครับก็คือจะไม่น้ำอ่ะเน้นเนื้อเลยเราเน้นจุดที่ต้องรู้เพื่อทำข้อสอบให้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะให้น้องดูในเรื่องของตัว อีบุ๊กสำหรับน้องที่ลงแบบเลเวลหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคมันแค่เท่าไหร่เองหนึ่งร้อยแปดสิบเองมั้งเออประมาณนั้นโอเคสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับแต่ถ้าน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีก็ตาม YouTube ครับตามดูของพี่ได้เลยนะก็คือแคปไอตัวที่มันเป็นตารางแล้วก็เรียนตามได้เลยนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่าง อีบุ๊กกัน โอเคตอนนะครับน้องๆอันนี้คือจะเป็นหน้าตาของ อีบุ๊กไงสวยงามไหมโอเคอันนี้จะเป็นของเลเวลหนึ่งนะครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือจะเป็นรีวิวน้องๆที่เรียนกับพี่นะครับโอเคนะที่เคยเรียนกับพี่มาก่อนอ่ะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็คือแน่นอนว่าเรียนไปแล้วเราจะได้บทไหนบ้างนะครับโอเคนะก็จะมีสีขาวก็คือสำหรับเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองก็คือจะมีตัวสีเหลืองๆเพิ่มขึ้นมานั่นเองโอเคนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้น้องๆก็คือวันที่หนึ่งเนี่ยก็คือกดลิงก์ก็คือเรียนได้เลยเห็นไหมวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกโอเคสังเกตดูว่าของเลเวลหนึ่งเนี่ยวันที่สี่วันที่ห้าน้องๆเห็นไหมครับ มันจะไม่มีลิงก์เรียนเออมันจะอยู่ในเลเวลสองนะครับสำหรับน้องๆที่เรียนอ่าเรียนเลเวลหนึ่งเนี่ยก็คือนั่นแหละก็คือเรียนไอ้สีเขียวให้หมดอ่ะเป้าหมายสำคัญก็คือพี่ต้องการให้น้องเก็บไอ้สีเขียวให้หมดนะครับแล้วถ้ามีเวลาเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็นไอ้ตัวเลเวลสองก็ได้ถ้าน้องมีเวลาเรียนนะโอเคนะก็คืออ่าก็คือไอ้ตัวสีชมพูนั่นแหละโอเคนะแต่ว่าเน้นๆก็คือไอ้ตัวสีเขียวๆครับตัวสีเขียวๆจะเป็นตัวที่ทำคะแนนได้ให้น้องได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะโอเคนะสำหรับน้องๆที่แบบว่าอ่านไม่ทันแล้วก็คือแนะนำว่าให้แบบว่าดูแบบกรอก็ได้นะเออมันไม่จำเป็นต้องดูทั้งหมดไงคือของพี่อ่ะมันกรอได้เป้าหมายของเราคือเน้นเพื่อความเข้าใจนะอันนี้แบบไงภาพตัดกลวยเลยค่ะวิธีวิเคราะห์เนี่ยอันนี้ก็คือละเอียดแล้วนะก็คือเน้นสำคัญ ว่าควรจะเป็นต้องเป็นยังไงนะครับอ่าก็เป็น เลเวลไปเรื่อยๆนะอันนี้คือจะเป็นเรียนตามตารางนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเร็วๆแล้วกันนะอ่ะอันนี้คือสิ่งที่น้องๆที่สั่ง อีบุ๊กเลเวลหนึ่งเท่านั้นที่จะได้นะครับเพราะว่าในนี้จะหาใน YouTube พี่ไม่เจอนะครับก็จะเป็นพวกคอร์สอังกฤษ vocab แปดร้อยคำนะครับน่าจะถึงมั้งแปดร้อยคำเออประมาณนั้นอ่ะประมาณนี้แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นพวกแถมฟรีพวกความถนัดแพทย์ซึ่งเราสอบไปแล้วนะโอเคอันนี้ก็คือไม่ต้องดูเลยประมาณนั้นก็แต่ว่ามันก็ติดไว้อะแล้วแน่นอนว่าใน อีบุ๊กเนี่ยพี่ก็จะแถมไอ้พวกคอร์สที่แบบว่าติวเพิ่มเสริมให้นะครับประมาณนี้เช่นพันธุศาสตร์ยีนโครโมโซมหมุนเวียนเลือดภูมิคุ้มกันนะพวกนี้มันจะเป็นคอร์สติวแบบอาจจะไม่ได้ติวจบทั้งบทนะครับแต่ว่าเป็นติวเฉพาะสิ่งที่น้องควรรู้อะครับประมาณนี้ก็พี่แถมให้ด้วยแล้วกันนะไอ้พวกเนี้ยติวชิวๆอะไรพวกเนี้ยก็คือไปเร่งดูได้อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างคอร์สตะลุยโจทย์นะครับก็น้องๆที่ เออน้องๆก็ลองไปเรียนดูได้แล้วกันโอเคนะถ้าชอบก็ค่อยแบบว่าไปสั่งคอร์สตะลุยโจทย์ของพี่ได้อันนี้จะเป็นตารางเรียนนั่นเองนะครับก็จะได้ดูบอกว่าเราเรียนไปถึงไหนแล้วประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ของพี่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันอ่ะตัวอย่างของโดยรวมของตัว อีบุ๊กของ เลเวล หนึ่งจะประมาณนี้นะ รู้สึกจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เองมั้ง ประมาณนั้น โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกลับไปต่อกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายต่อว่า มันมีเทคนิคอะไรยังไงบ้าง โอเค ต่อเลยไป กลับมาต่อกันนะครับน้องๆนะครับ หลังจากที่เราไปดูคอร์สอีบุ๊กแล้วเป็นไงบ้าง รู้สึกไง ตื่นตาตื่นใจใช่ไหมครับ โอเคนะ ก็น้องๆที่สนใจนะ ก็สั่งได้นะครับ มันราคาไม่ไม่กี่ตังค์เอง โอเคนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เองมั้ง โอเคนะ สำหรับน้องๆที่สายฟรีนะครับ ก็ตามดูได้ใน YouTube ครับ ก็ตามเก็บไอ้ตัวเขียวๆให้หมดแหละ โอเค เอาละมา เรามาเริ่มประเด็นกันเลยดีกว่า แน่นอนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบน้องๆกำลังเร่งอ่านหนังสือนะครับ ปัญหาที่สำหรับน้องๆที่เร่งอ่านหนังสือคืออะไรครับ น้องๆครับ รู้ไหมครับ คำตอบก็คือได้หน้าลืมหลังครับใช่ไหม เป็นไหม น้องๆเป็นไหม เป็น แน่นอน หลายคนก็เป็นครับ ก็คืออ่านแล้วได้หน้าลืมหลัง คำถามคือเราจะแก้ปัญหาวิธีนี้อย่างไรดีนั่นเองนะครับ โอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่าวิธีการจำแม่นน้องๆก็รู้กันอยู่แล้วนะ ก็ต้องทบทวนหลายๆรอบ อ่านด้วยตัวเอง ทำหลายๆรอบ ดูเยอะๆ ซึ่งแน่นอนเวลาจำกัดครับ มันทำได้ไม่เต็มที่หรอก โอเคนะ เพราะนั้นไอเดียที่พี่ปิ๊งขึ้นมานั่นก็คือการที่น้องจดสรุปเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติน้องๆหลายคนถ้าทำสรุปเป็นของตัวเองจะใช้เวลานานมาก โอเคนะ แต่ถ้าน้องๆที่แบบว่าไปเรียนคอร์สพี่อะมันจะ ใช้เวลานั้นไม่นานมากครับ เพราะอะไร เพราะว่าน้องแค่จดตามมันก็เป็นสรุปแล้ว เพราะว่าในคอร์สอะพี่จะจด พี่จะสอนเฉพาะที่ที่มันเป็นเนื้อหาที่มันสำคัญที่ต้องรู้จริงๆนะครับ ก็คือน้องจดตามก็คือเป็นสรุปแล้วก็เอาไปทบทวนตอนใกล้สอบได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคนะ เอาละมา ซึ่งแน่นอนว่าในคอร์ส ER นี้ก็พี่จะไม่บังคับนะครับว่าน้องจะจะส่งสรุปหรือไม่ส่งสรุปไหมโอเคนะ จริงๆอย่าเรียกว่าสรุปเลยดีกว่า เรียกว่าไอ้ที่จดตามคลิปดีกว่า เออประมาณนั้น โอเคนะ ก็คือจะได้เอาไว้ทบทวนตอนใกล้สอบได้นะครับ โอเคนะ ก็ถ้าสำหรับน้องๆที่อยากจะส่งเพื่อแบบเป็นการกระตุ้นให้ตัวเองเรียนตามตารางให้ได้นะครับ ก็สามารถส่งมาได้นะ ก็คือส่งให้พี่ทางไลน์นะครับ แล้วก็พี่จะพาน้องเข้ากลุ่ม อ่า ซึ่งในกลุ่มก็จะมีน้องที่ส่งสรุปเหมือนกัน โอเค น้องๆก็สามารถไปอ่านสรุปของเพื่อนๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนึงที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยเอ่อลืมยาก โอเคนะ ต่อให้ลืมเราก็สามารถทบทวนกันได้ อ่ะ ต่อมาพี่จะเป็นตัวอย่างของน้องๆที่แบบว่าส่งสรุปนะครับ โอเค อันนี้เป็นเคสของน้องๆที่ส่งสรุป อันนี้ก็แน่นอนก็คือวันที่หนึ่งครับ น้องเขาก็ส่งสรุปวันที่หนึ่งอ่ะ ก็เขาก็จะจดเป็นภาษาของเขา ไม่จำเป็นต้องสวยนะ ขอให้ตัวเองลายมือ แบบว่าเขียนให้ตัวเองรู้เรื่องอ่ะ ประมาณนั้น โอเคนะ อันนี้ก็พี่ก็ช่วยน้อง ดังนั้นน้องก็ก็จะนึกนึกภาพดูถ้าน้องๆทุกคนอ่ะแบบว่า มีสรุปหลายๆอันนะครับ แล้วก็อ่านของเพื่อนได้ อ่านของตัวเองได้ อ่านซ้ำหลายๆรอบ แน่นอนว่ามันจะลืมยากครับ หรือว่าต่อให้ลืม แล้วก็กลับมาฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้วันที่หนึ่ง วันที่สอง อ่ะ พี่ดูเร็วๆแล้วกันนะ วันที่สาม วันที่สี่ เขาก็เรียนตามตารางครับ แล้วก็ส่งสรุปมาให้พี่เห็นปะ วันที่เก้าเนี่ยส่งครบเลยอ่ะ ส่งทุกวันเลยอ่ะ แบบสุดยอดมากเลยครับ มีวินัยได้อย่างดีเยี่ยม เนี่ยดูดิเป็นสรุปของน้องๆเขา โอเคนะครับ อ่ะยี่สิบสี่แล้ว โอเค อ่ะ ก็คือปิดคอร์สก็คือน้องคนนี้ใช้เวลาเรียนก็คือจบ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ประมาณนั้น โอเค พี่ก็เลยแถมอีกคอร์สหนึ่งให้เขา ประมาณนี้ อ่ะ เทคนิคอันนี้คือเป็นของการส่งสรุปนะครับ ก็จะช่วยน้องๆเนี่ยมีสรุปในการทบทวนตอนใกล้สอบก็จะมั่นใจยิ่งขึ้นนั่นเอง หลังจากนี้ก็คือน้องก็ไปลุยโจทย์ได้เลย เอาล่ะ เอาล่ะ ถึงหน้าต่อไปก็คือจะเป็นรีวิวจากน้องๆที่ติวกับพี่นัทนะครับ อันนี้จะเป็นของน้องๆ อ่า ปีที่แล้วนะ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็จะมีน้องๆบางส่วนที่แบบว่าเพิ่งติวแบบ เพิ่งติวมาหมาดๆประมาณนั้นโอเคอ่ะ ก็พี่ก็จะให้น้องดูแบบผ่านๆแล้วกันนะครับก็คือ น้องสนใจตรงไหนก็กดพอสอ่านได้นะแต่โดยรวมก็คือเป็นเสียงเดียวกันก็คือชอบแล้วก็ชอบตรงเนื้อหาที่มันเข้าใจง่ายแล้วก็ กระชับไม่ยืดยาวประหยัดเวลาอ่านเองนะครับแล้วก็เน้นจุดที่มันต้องเอาไปใช้ข้อสอบได้เลยเหมือนกับเรียนแล้วรู้สึกแบบว่าเออมันมันเหมือนกับมันได้อะไรในระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเออประมาณนั้นนี่คือเป็นรีวิวจากน้องๆนะครับโอเคนะอ่ะน้องสิบห้าคนที่สิบห้าคนที่สิบเจ็ดคนที่สิบหกคนที่สิบแปดคนที่ยี่สิบ ประมาณนี้โอเคยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโอเค ประมาณนี้นะครับยี่สิบเก้า สามสิบคนที่สามสิบคนที่สามสิบสี่ คนที่สามสิบห้าคนที่สามสิบเจ็ดนะโหเยอะเลยอ่ะน้องๆชอบ อยากอ่านของคนไหนก็กดพอสเอานะประมาณนี้พี่ไปจิ้มไปเร็วๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปโอเคจริงๆมันจะมีอีกนะอีกจริงๆมันมีเยอะนะครับอยู่ใน YouTube แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ทำ <laughs> ยังไม่ได้ทำลงยังแคปไม่เสร็จเลยโอเคอ่ะโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆโอเคนะถ้าอย่างนั้นสำหรับน้องๆที่แบบว่ามันไม่ทันจริงๆหรือว่าอ่านเองแล้วก็อ่านเองไม่เข้าใจหรือว่าอ่านเองแล้วรู้สึกใช้เวลานานนะครับก็คอร์สของพี่ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันใช้คำว่าเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าน้องๆที่มีคอร์สเรียนอยู่แล้วก็นั่นแหละก็ไปเรียนคอร์สของน้องๆได้ด้วยนะครับโอเคนะสำหรับที่ว่ารู้สึกคอร์สของตัวเองเรียนเราไม่ค่อยรู้เรื่องเราก็รู้สึกว่าเรียนไม่ทันก็เออนั่นแหละก็คอร์สของพี่ก็ได้นะลองในลองดูใน YouTube ก่อนก็ได้ประมาณนั้นนะครับโอเคนะสำหรับน้องๆที่อยากจะลงตารางก็ทักไลน์มาได้นะครับโอเคอ่ะประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่พี่จะช่วยน้องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็น น่าจะเป็นในเรื่องของการอธิบายในเรื่องของคอร์ส Enhance แล้วนะประมาณนั้นก็คือเป็นคอร์สตะลุยโจทย์แหละน่าจะเสร็จทันก่อนเดือนไปไปเดือนกุมภาพันธ์โอเคเพราะน้องจะต้องรีบสอบแล้วโอเคเดี๋ยวพี่เร่งทำให้แล้วกันนะครับประมาณนี้โอเคน้องๆก็รีบแบบไปลงก่อนแล้วกันนะ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป